สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ภาษาไทยใช้หนังสือภาษาพาทีนะคะ นักเรียนเปิดไปบทที่ สิบสอง ค่ะ วันนี้จะเรียนเรื่องวันสงกรานต์กันนะคะ ดูรูปกันก่อน วันสงกรานต์เกี่ยวข้องกับอะไรรู้ไหมคะ วันสงกรานต์จะตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ซึ่งเทศกาลสงกรานต์จะมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เมษายนนะคะ ซึ่งในวันสงกรานต์นี้สมัยก่อนจะเป็นวันปีใหม่ของประเทศไทยนะคะ แต่หลังจากนั้นก็บัญญัติให้ตรงกับวันปีใหม่สากลก็คือวันที่หนึ่งมกราคม แต่วันสงกรานต์ก็ยังเรียกว่าเป็นวันปีใหม่ไทยอยู่ดีค่ะ อ่าดูรูปกันก่อนนะคะ นี่ก็ก่อเจดีย์ทรายค่ะ การก่อเจดีย์ทรายนะคะจะเป็นความเชื่อทางศาสนาว่า เมื่อเราไปวัดนะคะจะมีดินมีทรายติดเท้ามา ดังนั้นเราก็เลยต้องควรที่จะเอาทรายเนี่ยกลับไปที่วัดนะคะ เพื่อให้ทรายเนี่ยยังคงอยู่ที่วัดเหมือนเดิม นะคะ นอกจากการก่อเจดีย์ทรายแล้วทุกคนจะ นำอาหารนำปิ่นโตไปวัดนะคะ แล้วก็จะมีการสาดน้ำกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อหากันก่อนนะคะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ค่ะ เริ่มจากการรู้จักคำนำเรื่องนะคะอ่าในภาพก็จะเป็นการสรงน้ำพระคำว่าสรงน้ำก็คืออาบน้ำนะคะ สรงน้ำพระก็คืออาบน้ำให้พระ โดยใช้ขันเล็กๆรดน้ำแล้วก็อาบไปที่บ่าของพระนะคะ ส่วนนี้คือพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็คือพระที่มีชีวิตนะคะ ต่อไปทำบุญเลี้ยงพระก็คือการถวายอาหารแด่พระภิกษุนะคะ ต่อไปก็คือพระเจดีย์ทรายก็คือการก่อเจดีย์ทรายนะคะ ต่อไปจะเป็นคำที่ไม่มีภาพนะคะ คำแรกก็คือดื้อ อะไรดื้อเนี่ย ต่อไปก่อ พาด ศาสตร์ พื้น ยื่น ร้อน เดือน เปียก ไทย ขัน ตัก วัด เย็น เห็น ขน จน ซน ลด ร่วม กลุ่ม ทราย อย่าง สบายหน้านี้ก็เป็นคำที่จะอยู่ในเนื้อหานะคะ ต่อไปในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็ยังเป็นคำนำเรื่องอยู่นะคะ อ่าคำแรกก็คือกราบขอพร ก็คือการกราบแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะให้พรกับพวกเรานะคะ ส่วนนี้เป็นการหมอบอ่าหมอบก็คือการนั่งอยู่กับพื้นแล้วก็ก้มตัวโน้มตัวลงไปค่ะ ต่อไปเป็นกะละมัง กะละมังก็คือโคมนะคะ ต่อไปกะพริบ กะพริบก็คือเนี่ยกะพริบตานะคะ ต่อไปสาดน้ำวันสงกรานต์ทุกคนชอบนะคะ ก็คือการเอาน้ำใส่ขันแล้วก็สาดน้ำกัน หลังจากนั้นเรามาอ่านคำที่ไม่ได้มีภาพกันบ้างนะคะ คำแรกคือสนุก ฉลอง เกเร ชุ่มฉ่ำ แม่น้ำ ที่รัก ตกแต่ง รดน้ำ ครอบครัว ผู้ใหญ่ ทำบุญ อากาศ เมษายน คนรอบข้างและวันขึ้นปีใหม่ เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อหากันเลยนะคะ นี่ไง วันสงกรานต์ คุณครูอยากรู้แล้วนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นในวันสงกรานต์บ้าง เริ่มอ่านกันเลยนะคะ เดือนเมษายน อากาศร้อน อ๋อใช่นักเรียน ร้อนจริงๆด้วย เพราะว่าเดือนเมษายนนี้อยู่ในฤดูร้อนค่ะ คนทั้งหมู่บ้าน มีความสุขที่ได้สนุกในวันสงกรานต์ ตอนเช้า คนในหมู่บ้านไปวัด เพื่อร่วมทำบุญ เลี้ยงพระ สรงน้ำพระ แล้วกินข้าวด้วยกัน เป็นการฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทย ตอนบ่าย เด็กๆ ผู้ใหญ่และใบโบกใบบัว หิ้วถังไปขนทรายเข้าวัด แต่ละกลุ่ม แต่ละครอบครัว ช่วยกันนำทรายที่ขนมา ก่อพระเจดีย์ทราย ตกแต่งกันอย่างสวยงาม นี่ไงคะ ขนทรายก็คือเอาทรายใส่ถังมาจากบ้านนะคะ แล้วก็มาก่อกันที่วัดค่ะ ตามความเชื่อเหมือนเมื่อสักครู่ที่คุณครูได้บอกว่า ทรายที่ติดเท้าติดอะไรของเราไปกลับบ้าน เราก็ต้องขนกลับมาให้วัดค่ะ ต่อกันด้วยหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ อ่านต่อเลยนะ ที่แม่น้ำ น้ำลดจนเห็นพื้นทราย ได้เวลาสนุกกันแล้ว ทั้งช้างทั้งคน วิ่งลงแม่น้ำ ใช้ถัง ขัน กะละมัง ตักน้ำสาดกัน สาดทั้งคน สาดทั้งช้าง ใบโบกใบบัว หันหลังชนกัน สายงวงพ่นน้ำใส่คนรอบข้าง อย่างสนุกสนาน ภูผาก็เปียกทั้งตัว ชุ่มฉ่ำ เย็นสบาย ดูรูปกันสิ โอ้ ในน้ำนะคะ แถวนั้นมีลำคลองด้วย แต่ว่าลำคลองแห้ง ก็ไปยืนในน้ำได้ เมื่อยืนเสร็จแล้วก็ตักน้ำที่อยู่ในคลองนั่นแหละมาสาดเล่นกันนะคะ การสาดน้ำหรือรดน้ำในวันสงกรานต์ถือว่าเป็นประเพณีของไทยเรานะคะ ซึ่งจะเล่นกันในฤดูร้อน ซึ่งมีอากาศร้อน ก็จะเป็นการคลายร้อนไปในตัวนะคะ เพราะว่าเดือนเมษายนอากาศร้อนค่ะ ต่อกันด้วยหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะคะ อ่านกันต่อเลยว่า ภูผาพาเพื่อนรักไปรดน้ำกราบขอพรจากพ่อและแม่ ช้างทั้งสองหมอบอยู่ข้างๆ พ่อแม่ลูบหัวให้พรภูผา ใบโบกใบบัว ยื่นงวงพาดตักพ่อกับแม่ โบกหูกะพริบตา เหมือนจะพูดว่า ให้พรใบโบกด้วย ให้พรใบบัวด้วย ขอให้ภูผา ใบโบก ใบบัว โตไปไม่ดื้อ ไม่เกเร เป็นที่รักของทุกๆคนนะจ๊ะ พ่อกับแม่ให้พร พรก็คือสิ่งที่ดีๆ เจริญเจริญก็คือให้ลูกหลานเนี่ยได้ประสบกับสิ่งนั้นๆนะคะ นี่ไงเห็นไหม ช้างก็หมอบขอพรพ่อแม่ด้วย วันสงกรานต์ก็เป็นการขอพรผู้ใหญ่นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นยาเป็นยายเป็นทวด เป็นใครก็ได้ที่โตกว่าเรา เราก็กราบขอพรได้หมดนะคะ จบกันไปแล้วนะคะในเนื้อหาวันสงกรานต์ วันพรุ่งนี้เราค่อยมาอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ วันนี้เราอ่านกันเยอะแล้ว สำหรับวันนี้ยังไม่มีการบ้านนะคะ แต่ขอให้นักเรียนไปฝึกอ่านมาด้วยตัวเองหลังจากที่คุณครูอ่านให้ฟังแล้ว นักเรียนต้องอ่านให้คล่องนะคะ เมื่ออ่านคล่องแล้วก็สามารถอ่านวิชาอื่นๆรู้เรื่อง แล้วก็อ่านข่าวสารอื่นๆได้รู้เรื่องเช่นกันนะคะ โอเค วันนี้เราเรียนกันเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ